สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox map Blox Fruits กันอีกแล้วนะครับ ก็ผมขอถอนคำพูดนะครับ ก็ ผมก็จะฟาร์มให้ทุกคนดูไปจนถึงเวล700เลยนะครับ แล้วเราก็จะไปผจญภัยด้วยกันนะครับเพราะผมมาคิดดู ตอนหลังๆแล้วผมก็จะรีวิวผลไปในตัวแล้วก็ ฟาร์มไปด้วยเลยดีกว่านะครับ ก็เลย จะ ขอถอนคำพูดนะครับผมก็ได้ผลแสงมาครอบครองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ผลดี ดีไว้ก็ไม่เอาแล้ว เพราะเมื่อกี้ผมเพิ่งไปสุ่มนี่ตังเหลือ 14,257นะครับ ก็ไม่ต้องพูดจบก็ได้มั้งผม ก็ไอทิสก็ฟาร์มดีขึ้นมากๆเลยนะกับผลแสงก็ แต่ผลฟาร์มมันฟาร์มดีที่สุดในทุกคน ไม่แน่ครับไอทิสอาจจะสุ่มครั้งหน้าได้ อาจจะได้ผล Human Buddha ก็ได้นะครับ ก็เราก็ตอนนี้เราก็ฟาร์ม แบบยาวๆไปเลยนะครับ ทุกคนก็ ตอนนี้ผมก็ได้ bone มาตั้ง61แล้ว แต่ ผมจะขอยังไม่ไปสุ่มนะครับ ผมจะสุ่มตอนที่ จะจบคลิปมานะครับ จะสุ่มตอนจะจบคลิป ก็ผมก็ฟาร์มแบบชิวๆไปเลยนะครับ ก็ โอเค ก็ฟาร์มแบบชิวๆก็ ถ้าใครอยากฟาร์มตามผมก็ฟาร์มตามผมได้เลยนะ ก็ถึง EP มันจะเยอะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมมาคิดดูแล้วก็ มันก็เป็นซีรีส์ของเรานะครับ ซีรีส์24 ชั่วโมงใน Blox Fruits นะครับ ก็ EP เยอะก็ไม่เป็นไร เป็น100 EP ก็ไม่เป็นไร หรือเปล่า แต่ผมอยากจะทำไปด้วยเลยนะครับทุกคน โอเค แล้วก็เสร็จ quest หนึ่งแล้ว แล้วก็ มาฟัง quest ต่อไปเลยนะครับ โอเค โอ้ยโอ้ย ไปเลยผลแสง โอเคครับ ก็เราก็ฟาร์มแบบชิวๆว่าผลแสงมันก็โลเกียนะครับ ก็ ชิวๆไป ส่วนผลพระมันก็ไม่ใช่โลเกีย แต่มันก็ ฟาร์มดีนะครับ ก็ ไม่รู้จะพูดยังไง แต่มันก็ฟาร์มดีครับทุกคน โอเค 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 โอเคครับ เหลืออีก2ตัวนะครับ ก็ผมก็ กดแซดค้างเอาไว้เลยนะครับ ก็ เดี๋ยวถ้ามันเกิดก็จะได้ยิงเลยนะครับ นี่ไงครับ มันเกิดแล้ว โอเค ยิง โอเค สบายมาก สบายมาก สบายจริงๆเลย สบายจริงๆ โอเค โอเคครับ ผมเวล85แล้วนะครับ ก็ ไปกันต่อเลย ไปกันต่อเลยนะครับ ไปกันต่อเลย โอเค โอเค ป้าบ โอเค ก็คลิปนี้แล้วก็ อาจจะบินไปบินมาอยู่อย่างเงี้ยแหละนะครับ ก็ผมก็จะฟาร์มอย่างเงี้ยทั้งคลิปเลย แต่ถ้าเวลถึงเวล100เท่าไหร่ เมื่อไหร่ก็ ไปเกาะหิมะได้นะครับ ผมก็ลืมบอกไปอย่างหนึ่งเลยนะครับ ผมขออนุญาตเปลี่ยนตัวละครนะครับ ก็เป็นไอซิสเหมือนเดิมนะครับ แต่จะเป็นใส่แว่นนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าแว่นนี้มันเท่ดี โอเค ตกน้ำไป นั่นแหละ นั่นแหละเพื่อน นั่นแหละเพื่อน จริงๆแล้วไม่ใช่เพื่อนครับ ผมก็คุยคนเดียวอย่างนั้นแหละครับ มันคือ NPC นะครับ <laughs> มันไม่ใช่เพื่อนของเรานะครับ มันคือ NPC เดี๋ยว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 ทำไมผม อ๋อ ผมฟาร์ม quest ผิดนะครับทุกคน ขออภัยนะ ผมฟาร์ม quest ผิด ผมก็ ลืมไปนะครับทุกคน ผมฟาร์ม quest ผิด นี่ อันที่สองนะ ผมไปกดอันแรก ก็ขออภัยนะครับ โอเค นะ แล้วก็มาฟาร์มกันต่อเลยนะครับ ลงมาข้างล่าง ลงมาข้างล่างให้หมด ลงมาข้างล่างให้หมด ลงมาข้างล่าง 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 โอเคครับ เราก็ฟาร์มแบบชิวๆชิวๆชิวๆแล้วก็ชิวๆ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 โอเคครับ ก็เราก็ฟาร์มได้แล้ว แต่ไม่เสร็จ quest นะครับ เหลืออีก2ตัว แล้วก็เปิด skill ก่อนมาเลยเหมือนเดิมนะครับ ก็รอ skill Z ไปก็กดค้าง skill Z นี่นะครับ โคตรเท่เลย โคตรเท่ โอเคครับ มันเกิดแล้วครับ โอเค มาสิ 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 ผลแสงนี่ก็น่าจะเป็นของคิสรุนะครับ พลเรือเอกหรือว่าพลเรือโทก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าผมก็เคยดูวันพีซมาก่อน โอเคครับ ตอนนี้เราก็มี 81 โปรแล้วนะครับ โอเค ก็ฟาร์มกันต่อเลยนะครับ โอเคปะ ไปกันเลย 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 โอเค นี่ นี่ นี่นะ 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 โอเค ฟาร์ม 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 โอ้ คลิกเมาส์นี่ คลิกเมาส์ ผมปวดเมาส์แล้ว เอ้ย ไม่ใช่ปวดเมาส์นะ ปวดมือนะครับ ขออภัยนะครับ ผมพูดผิดผล ผมพูดว่าผลอีกแล้ว <laughs> คือผมอยากได้ผลพระมากเลยนะครับ ก็แต่ผลแสงมันก็ฟาร์มดีอยู่นะ สำหรับผู้เล่นใหม่อย่างไอทริสนะครับ ก็ ปวดมือมากเลยนะครับทุกคน เพราะว่าผมคลิกเมาส์เนี่ย ทุกคนก็อาจจะได้ยินเสียงผมคลิกเมาส์นะครับ โอเค กด F โอเค มารับ quest กันต่อเลยนะครับ ถ้าเวล90เมื่อไหร่ก็เราก็ไปกันต่อไปได้เนาะ ก็ฟาร์มแป๊บเดียวเอง เพราะว่าผลโลเกียมันก็ฟาร์มดีอย่างนี้แหละ ใช่ ผลโลเกียมันก็ฟาร์มดีอย่างนี้แหละครับทุกคน โอเค โอ้ เอามา มา โอ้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  เอาเฮ้ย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 ลงไปไหน โอเคนะครับ โอเค โอเค โอเคครับ ถ้าผมฟาร์มแป๊บเดียวไม่กี่ quest ก็เวล87แล้วนะครับ โอเค เพราะว่ามันก็อาจจะเป็นที่ดาบของผลแสงด้วยนะ เพราะว่ามัน ตีแรงเอา เดี๋ยว <laughs> เนี่ยนะครับ ก็ ถือว่าตัวละครนี้ก็เท่มากเลยนะครับ เราก็ฟันรอมันเลย โอเค มันมาแล้ว แล้วก็เกิดหมดทุกตัวเลย โอเค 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 ก็ยิงไปสิครับ ยิงแสงไปสิครับ โอเค โอเค โอเคครับ เราเวล88แล้วนะครับทุกคน โอ้ นี่เราก็มี96โบแล้วนะครับ ก็ฟาร์มกันต่อเลย เหลืออีก3 quest นะครับ 3 quest สุดท้าย ก็ผลแสงก็ ถ้าใครเลือดน้อยนะครับ มันก็จะบินช้านะครับ แต่ผลแสงเนี่ยบินเร็วที่สุดแล้ว โอเค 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 แต่ skill F ของการบินของผลแสงนะครับ มันจะไม่ทำ damage นะครับ โอเค ป้าบป้าบอ๋ออ๋อ เออเออตกใจ ตกใจ ตกใจนะครับ ขอไป ตกใจ ตกใจบอทนี่แหละครับ ไม่ใช่อะไรหรอก โอเค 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 โอเคครับ เราเวล89แล้วนะครับ ก็เหลืออีก quest เดียวนะครับ เราก็จะไปเกาะ หิมะกันได้แล้วนะครับ เหมือนกับว่าผมจะใช้เวลาระยะเวลา ไม่นานนะครับ เพราะว่าปกติ คลิป ที่1 2 3 4 เพราะว่า 5มัน ผมทำแค่1นาทีนะครับ เพราะว่า คือมัน อันเนี้ยครับมัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มัน ฟาร์มนานนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม อาจจะ quest นั้นอาจจะฟาร์มยาวนาน แล้วผมก็รับ quest ผิดตัวอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม ผมก็ <laughs> ก็อาจจะมีการรับ quest ผิดบ้างนะครับเพราะว่าผม ก็มันก็ชื่อคล้ายๆกันนะครับ ก็ขออภัยขออภัยขออภัย ขออภัยนะครับ ขออภัยก็ ขั้นแรกก็เก็บตังค์ก่อนเลย ก็บินไปต่อสิครับ เอ้ยจะโอเคไม่ชนพีระมิดนะครับ โอเคโอเค โอเคโอเค โอเคโอเคโอเค ไปกันต่อเลยไปกันต่อเลยไปต่อเลยไปต่อเลยไปต่อเลยโอเค โอเคต่อ ต่อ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  ฟาร์มง่ายมากเลยนะครับไอตัวพวกนี้ ไม่ใช่ไอตัวพวกนี้สิ ผลแสงมันฟาร์มง่ายสุดแล้วนะครับ โอเค ผมเหลืออีก2ตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะบ๊ายบายเกาะนี้แล้วนะครับ แล้วก็ไปเกาะน้ำแข็งแทนนะครับ เรื่อยๆนะครับ ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆ ฟาร์ม โอเคครับ ผมเวล90แล้วนะครับ ผมก็บ๊ายบายบ๊ายบายพวก NPC บ๊ายบาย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 พวก NPC แล้วก็ไปกันเกาะน้ำแข็งเกาะนู้นเลยนะครับ โอเค โอเคเครื่องบินไวมาก เนี่ยครับแป๊บเดียวก็มาถึงเกาะจุดเริ่มต้นแล้วนะครับ แล้วก็ไปเกาะนู้นเกาะน้ำแข็ง คือผมเล่นมายาวนานมากจนจำเกาะ จำได้แล้วครับว่าเกาะอะไรมันอยู่ตรงไหน โอ้เบคอนน้อย2คน เบคอนน้อยนะครับ ผมไม่มายุ่งกับเขาดีกว่า คือผมฟาร์มไอ้พวกนี้คือมันกากๆกันนะครับ โอเคแล้วก็ไปกันต่อเลยเราไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะครับเพราะว่าเขาก็เคยเป็นแบบเรามาก่อนนะครับเราก็เคยฟาร์มมาแล้วก็ไม่ต้องไปคิดถึงอดีตนะครับเดี๋ยวแล้วผมไปผิดที่ ผมจะไปเกาะไอ้เกาะลิงละ หรือเกาะคอลิเซียมก็ไม่รู้นะครับ นี่ไงมันบินเริ่มจะช้าแล้วเพราะว่า แล้วก็ save spawn ก่อนเลยนะครับแล้วก็ เพื่อทำให้เลือดกับ Energy เพิ่มขึ้นนะครับก็คือ reset ตัวละครนะครับทุกคน โอเคแล้วก็เกิดใหม่ก่อนนี้ เก็บตังค์สิครับ เจอตังค์ก็เก็บตังค์เอาไว้สิครับ แล้วก็ไปกันเลยนะครับ อ้าวมีคนอยู่ก่อนนี้ก่อนแล้วนะครับทุกคน ผมก็ลืมฟาร์ม quest อีกแล้วนะครับ เขามีโยรุด้วยทุกคนเขามีโยรุ เขามีโยรุด้วยนะครับทุกคน แล้วก็ฟาร์มกันต่อเลย เอาอ๋อ bandit ใช่ snowman ไม่ใช่ snowman snow bandit โอเคโอเคโอเค ต่อเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าคนนั้นเขาไม่ได้มาฟาร์มตรงนี้นะครับ เขาฟาร์มข้างบนนะครับ เขาไม่ได้ฟาร์มตรงนี้นะครับ ก็โอ้โห โอ้ยโอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยด้วยเพื่อนเพื่อนโอ้ คือเอเจ้าเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อนเพื่อนจะตายแล้วอะเพื่อน เพื่อนเพื่อนไม่ต้องฆ่ามันให้ตายก็ได้มั้ง โอ้ย ทุกคนทุกคนมัน โอเคครับ มันขึ้นไปใหม่แล้วนะครับ ก็ โอเคนะครับ ก็คือ ก็หัวใจเกือบจะวายเลยนะครับ เออเออ เออ อย่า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 ตามผม อย่าตามผม ผมไม่ใช่คนตีคุณครับ เออเออ โอ้ย เอาอีกแล้ว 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 โดนซะได้นะคะทุกคน เอาเหรอ เอาเหรอไอ้นี่ เอาเหรอไอ้นี่ เอาเหรอไอ้ตัวนี้ เอาครับ เอาเหรอครับ เอาเหรอครับ เฮ้ย ผมได้ skill ต่อไปแล้วนะครับทุกคน เออ แล้วผมก็ตายแล้วทุก ผมได้ด้วย เอ้ย ตอนนี้ผมมี13โบ เอ้ย131โบแล้วนะครับ แล้ว ไอ้เจ้าบอสเดอะซอมก็เกิดด้วยนะครับ ก็ เออเพื่อน เอ้า ซะงั้น เพื่อนเอ้ย เพื่อนแย่งฟาร์มนะครับทุกคนก็เราก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรเขานะครับ แล้วก็ มา ฟาร์มต่อเลยนะครับ โอเค skill ที่สองก็สวยงามสวยงาม เหลือสอง skill นะครับ แล้วก็จัด ได้แล้วนะครับ โอเคครับ เราก็เวล91แล้วนะครับ แล้วก็ไปเกาะกลางเลยนะครับ ก็ ผมจะปิดคลิปแล้วนะครับ แต่ไหนเกาะกลาง นู่นใช่ไหม อ่ะเกาะกลางอยู่นู่นใช่ไหม อ๋อนี่ครับเกาะกลางอยู่ตรงนู้น นี่ผมบินมาเกาะลิง เกาะกลางเกาะกลาง เกาะกลางเกาะกลาง โอเค เอ้ย อืม โอเค เราคงจะมาทันใช่ไหม โอเคครับ ไม่มีใครตีเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลองมาตีกันดูนะครับ ถ้าตีมันไม่ค่อยเข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่อาจจะตีเข้าอยู่นะครับ อาจจะตีแรงด้วย เพราะผมเวล เกือบจะเวล100แล้วนะครับ เฮ้ย ก็ได้อยู่นะครับทุกคน ได้อยู่ โอ้ย โอ้โห ผมว่าแล้ว ผมว่าแล้ว ผมว่าแล้วว่าผมต้องตาย ไม่ใช่แล้วหรอครับ ผมว่าแล้วผมต้องตาย แล้วมันคือมันตีไม่โดนเลยใช่ไหมเนี่ย ป๊าบ ไป โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห ตีโคตรแรง ตีโคตรที่จะแรงมาก โคตรโคตร เอ้ย เนี่ยครับ มันจะบินช้าลงนะเมื่อ เอ้ย โอ้ คือหน้ามันแบบโคตร โคตรที่จะ epic มาก โอเคครับ เราก็พอตีไหวอยู่นะครับ ติดไปดีครับ ก็ติดไปดีครับ โอ้ มันใช้ skill นี้อีกแล้วนะครับ ก็ผมก็อยู่กับน้องผมอีกแล้วนะครับ
มันจะ drop ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
เสียวอะไม่อยากให้ drop เลย
ที่น้องผมเขาไม่อยากให้ มัน drop นะครับ เพราะว่า น้องผมเขายังไม่มีครับ
เฮ้ย
เพื่อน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 
เพื่อนแหลก เพื่อนยังไม่มีดาบ
เพื่อนจะมาช่วยตีหรือเปล่า แต่ก็เพื่อนก็ไม่ช่วย ไม่ต้องช่วยตีก็ได้มั้ง นั่นไงผมว่าแล้วว่าเพื่อนเขาต้องมาช่วยตีนะครับ ก็ผมก็ต้องรอ skill cooldown โคตรที่จะช้ามากๆ โอ้ยเพื่อนไม่ตายเหรอนะ เพื่อน เอ้ย เพื่อน เพื่อน เพื่อนตายยากมาก เพื่อนตายยากมาก โอ้ย เฮ้ย โอ้ เกือบ โอ้เดิน เพื่อน <laughs> ตลกเพื่อนนะ คือเพื่อนจะดันมันมาทำเมล เพื่อนอย่ามาแย่งฟาร์มสิครับเพื่อน เห็นไหมเห็นไหม ไม่เอา โอ้ ผมว่าแล้วทุกคนว่าผมต้องตายเห็นไหมว่าผมต้องตายอะทุกคน แล้วผมจะฟาร์มได้ไหมเนี่ยชีวิตนี้ผมจะฟาร์มได้ไหม ทุกคนคิดดูว่าผมจะฟาร์มได้ไหม ไม่ได้ฟาร์มนะนี่ผม จะตีโอ้ยมันอยู่ในนี้อีกโอ้ ทุกคนครับดูหน้ามันนะครับหน้ามันโคตรที่จะอุบาทมาก แล้วผมก็เอื้อตายอีกแล้วนั่นไง ตายเหมือนเดิมเลย ก็ตีจากด้านหลังนะครับเราตีจากด้านหลังนะครับเราตีจากด้านหลังนะครับก็เปิดฮาคีด้วยแล้วกันนะครับ โอ้เพื่อนแตกเพื่อนแตกกันแล้วนะครับทุกคน ก็ผม save spawn เอาไว้ก่อนนี่ไงผมก็เลย ไม่ค่อย มันก็แตกบ่อยแหละแต่ คือผมเรียกว่าอะไรอะ คือผมไปตายก็คือเกิดก่อนนี้ครับ ทุกคนผมตายแล้วก็เกิดก่อนนี้นะครับก็ ผมก็ น่าจะได้แหละ โอ้โห แกเข้ามาได้ไงเนี่ย เออ อียา โยกไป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  โยกไปนะครับโยกไปโยกไปโยกไปเอ้ยเอ้ยเอ้ย ก็มาสิครับ เปิดกลับครับ โอ้ย เพื่อนก็มาอีกแล้ว เพื่อนคุณก็มาอีกแล้วเนาะ คุณก็มาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย มาอีกทำไมฮะ ป้าบ เฮ้ย โอ้ ไม่ drop นะครับทุกคน เพื่อนตามใจเพื่อนเลยนะมันไม่
คือเพื่อนมาช่วยไง
drop นะ ครับ เพื่อนเขามาช่วยนะครับ แล้วก็อยู่เท่านี้แล้วก็ restart ยังไม่ได้นะครับ แต่เราอันนี้ได้นะครับ โอ้อันแรกได้ money นะครับ อันที่สองได้ XP คูณ2คน โอ้ จบแล้ว จบแล้วนะครับ จบแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปฟาร์มกันอีก quest หนึ่งนะครับ ก็เพราะว่าเราได้ XP คูณ2มาทุกคน เราได้ XP คูณ2มา ใช่
ที่เราใช้สปอนดีกว่านั้นเหรอ
ใช่ safe spawn อยู่เกาะกลาง
นี่ไม่กดสีสาย
เกาะทะเลทรายก็อ๋อ ผมลืม ผมไปเกาะนู้นแล้วนี่
สวยแล้วไงเนี่ยแต่9 นาทีนะ
แย่แล้วนะครับทุกคน แย่แล้วครับผมอาจจะ
เย้ แต่แม่ จบเหรอ
XP คูณ2จะหมดก่อนไหมทุกคน
แม่กับแม่แม่พ่อกับแม่
มาดูกันโอ้โห แสบตามาก นี่ผมก็อัพ stat ไปแบบ เพื่อนจะให้พี่นัทอัพอะไร เฮ้ย blox fruit นี้เลขสวยนะครับ 111 แต่เดี๋ยวค่อยอัพแล้วกัน โอเค แล้วก็มาเกาะนี้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เกาะหิมะนะครับผม เย่ไอที่ในที่สุดไอที่ก็มาถึงกันจนได้นะครับ โอเค โอเค ไปกันเลย เสียสปาแล้วก็ไปกันเลยนะครับทุกคน โอเค เก็บตังค์ ทุกคนครับคือ แบตผมมันจะหมดแล้วนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้ เพราะว่าผมอาจจะฟาร์มต่อไม่ไหวแล้ว ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ไอซิสด้วยนะครับ ผมจำชื่อลูกของตัวเองไม่ได้ <laughs> เรียกว่าลูกเลย โอเคครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย